สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เทพเจ้าปรากฏตัว หลังจากพยายามโน้มน้าวอย่างต่อเนื่องและด้วยคำบอกเล่าของย่าไหถังความสงสัยของเสี่ยวเฮยก็หมดไปในที่สุดเขายืนยันว่าจางลั่วเฉินไม่ใช่คนอื่น ลูกศรแห่งเส้นทางเทวะไม่สามารถสังหารเขาได้ เสี่ยวเฮยหัวเราะและสารภาพว่าเขาดีใจมากที่ได้เห็นจางลั่วเฉินยังมีชีวิตอยู่เขาลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เขาพูดอะไรไปว่า มันดูเหมือนสุนัขเมื่อมองจากระยะไกลแต่จริงๆแล้วมันคือจางลั่วเฉินเมื่อมองใกล้ๆและประกาศตัวเองเหมือนเป็นคนโง่ เมื่อได้ยินว่าเสวี่ยหลิงเซียนและไปชิงเอ๋อได้เข้าสู่พื้นที่ว่างเปล่าเพื่อต่อสู้อย่างเด็ดขาด เสี่ยวเฮยก็ดีใจมาก เสี่ยวเฮยเป็นคนแรกที่ฝ่าเข้าไปในพื้นที่ว่างเปล่าและเตรียมพร้อมที่จะรับชมการแสดง จางลั่วเฉิน ยกเขตแดนมิติขึ้นเพื่อต้านทานการกัดกร่อนของพลังในพื้นที่ว่างเปล่า ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขาได้เข้าสู่มิติว่างเปล่าเมื่อเขาเพิ่งได้บรรลุถึงขั้นราชาเซียนโดยเขตแดนมิติเขาแทบจะต้านทานมันไม่ได้เลยแม้แต่นาทีเดียวแต่ตอนนี้การฝึกฝนของเขามีมากกว่าเมื่อก่อนถึงร้อยเท่าแม้กระทั่งในมิติว่างเปล่าเขาก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้นานเกินไปครึ่งวันคือขีดจำกัดของเขาและเขาสามารถทำได้เพียงไม่ต้องเผชิญหน้ากับพายุใดๆในความว่างเปล่า ในมิติว่างเปล่ามีอันตรายมากมายแม้แต่เทพก็ไม่กล้าอยู่นานเกินไปหากพวกเขาประมาทพวกเขาก็ถูกมิติว่างเปล่ากลืนกิน จางลั่วเฉินผลักดันเส้นทางแห่งความจริงจนถึงขีดสุดเมื่อนั้นเขาจึงสามารถมองเห็นการต่อสู้ระหว่างเสวี่ยหลิงเซียนและไปชิงเอ๋อได้อย่างชัดเจน เป็นการต่อสู้ที่น่าตกตะลึงแม้ว่าจะมีเพียงสองคนแต่ผลกระทบนั้นเทียบได้กับการต่อสู้ระหว่างกองกำลังสิบอันดับแรกของความมืดและมหาเซียนแห่งขั้นสูงสุดหลายสิบคนจากพระราชวังเทพโชคตาก่อนหน้านี้บนโฮส ไปชิงเอ๋อถูกเสวี่ยหลิงเซียนบังคับให้เปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนางนางไม่สามารถรักษารูปลักษณ์ของจี้ฟานซีของนางไว้ได้และต้องกลับไปเป็นรูปลักษณ์เดิมของนาง รูปร่างที่น่าดึงดูดใจของนางซึ่งสามารถสร้างความโกลาหลให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ เพียงพอที่ทำให้ผู้ชายคนใดก็ตามที่ต่อสู้กับนางรู้สึกทนไม่ได้และเขาจะไม่สามารถแสดงพลังทั้งหมดของเขาออกมาได้อย่างไรก็ตามซิเว่หลิงเซียนไม่ได้รับผลกระทบใดๆกระบี่หินในมือของเขาคือเคล็ดกระบี่และอักษร เต็มไปด้วยพลังราวกับว่ามันพร้อมที่จะฉีกไปชิงเอ๋อเป็นชิ้น ซิเว่หลิงเซียนอยู่ตรงกลางของความว่างเปล่า ปราณกระบี่นับไม่ถ้วนบินรวมกันเหมือนกระบี่นับหมื่นเล่มเปลี่ยนเป็นกลุ่มกระบี่รูปร่างคล้ายกระแสน้ำวน ไปชิงเอ๋อไม่สนใจปราณกระบี่บนท้องฟ้านางใช้เส้นทางแสงแปลงร่างเป็นเส้นแสงของดวงดาวพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วผ่านรังกระบี่ในขณะที่ปล่อยการโจมตีทำลายล้างโลก แม้แต่พลังแห่งการลืมเลือนก็ไม่สามารถขจัดผลที่ตามมาจากการต่อสู้ของพวกเขาได้ พลังดังกล่าวแพร่กระจายไปยังจางลั่วเฉินและถูกพลังสมาธิของย่าไหถังขัดขวางเอาไว้ เซี่ยวเฮยบ่นพึมพำ ข้ารู้ว่าปีศาจไปมีพลังมาก แต่ไม่คิดว่านางจะมีพลังมากขนาดนี้ แต่น่าเสียดายที่ยังมีช่องว่างระหว่างนางกับจักรพรรดิหญิง ย้อนกลับไปตอนนั้นเสวี่ยหลิงเซียนต้องการท้าทายจักรพรรดิหญิง โดยฝึกฝนร่างเซียนอมตะหนอนไหมโลหิตอมตะ แต่กลับถูกจักรพรรดิหญิงทุบตีจนล้มลงกับพื้นในเจ็ดกระบวนท่า อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เสวี่ยหลิงเซียนดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อย แม้ว่าจางลั่วเฉินจะรับการช่วยเหลือจากเส้นทางแห่งความจริง แต่การฝึกฝนของเขาก็ยังต่ำเกินไป เขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเสวี่ยหลิงเซียนและไปชิงเอ๋อได้ฝึกฝนกฎมากี่ข้อแล้ว เขาเห็นเพียงว่ากฎสายเซียนได้กลายมาเป็นทะเลแห่งกฎ ซึ่งเปิดโลกเล็กๆขึ้นมาในความว่างเปล่าอันทรงพลัง การต่อสู้ดำเนินต่อไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม แต่ก็ไม่มีสิ้นสุดและยิ่งเข้มข้นขึ้น ทั้งสองในทะเลแห่งกฎใช้ความสามารถของตนไปเกือบหมดแล้ว ความรู้ขั้นสูงที่มหาเซียนคนอื่นๆในขั้นสูงสุดไม่สามารถฝึกฝนได้สำเร็จตลอดชีวิตนั้น ทั้งคู่ต่างก็ใช้มันอย่างง่ายดาย ส่วนที่พวกเขาฝึกฝนทักษะของตนไปถึงขั้นไหนแล้วนั้นไม่ทราบแน่ชัด ครั้งหนึ่งซุเว่หลิงเซียนเคยเข้าสู่โลกแห่งเทพ และมองดูความลึกลับที่อยู่ภายใน เป็นเรื่องเข้าใจได้ว่าเขาสามารถฝึกฝนความรู้ชั้นสูงได้ ส่วนไปชิงเอ๋อนั้นนางยังอายุน้อย แต่เชี่ยวชาญในวิชาเซียนทุกประเภทและความรู้ชั้นสูง ต้องบอกว่านางมีความสามารถล้นเหลือจริงๆ บางทีนางอาจจะยังมีช่องว่างระหว่างนางกับอัจฉริยะระดับหยวนหุยอยู่บ้าง แต่เมื่อเทียบกับบุคคลระดับหยวนหุยแล้ว นางจะก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าในอนาคตอย่างแน่นอน ในตอนแรกเสี่ยวเฮยยังคงสามารถแสดงความคิดเห็นแบบตลกๆได้ แต่ทั้งสองใช้ไพ่เด็ดและกลอุบายทุกประเภท และแสดงความลับของโลกออกมาได้อย่างเต็มที่ ทั้งคู่สามารถใช้วิชากระบี่ เส้นทางแห่งแสง และเส้นทางแห่งต้นกำเนิดได้อย่างสมบูรณ์แบบและเหนือกว่านั้น และการแสดงออกของเสี่ยวเฮยก็เริ่มดูไม่สวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ไปชิงเอ๋อเรียกระฆังทองแดงออกมาและสร้างค่ายกลเสียงสะท้อนสวรรค์ เสี่ยวเฮยก็ยิ่งตกตะลึงจนพูดไม่ออก เสี่ยวเฮยคุยโวเสมอว่ามันเป็นผู้พิชิตโลก มันสามารถกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ขั้นเทพ และมันไม่สามารถถูกแซงหน้าในเส้นทางแห่งค่ายกลได้ แต่ตอนนี้มันกลับถูกแซงหน้าไปทุกที่ มันเพียงรู้ว่าสวรรค์ไม่ยุติธรรม และรักลูกสาวของตระกูลไปเท่านั้น จางลั่วเฉินอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เสี่ยวเฮย มองทำไม มหาค่ายกลวันสิ้นโลกของข้าอาจไม่ได้อ่อนแอไปกว่าค่ายกลของนางด้วยซ้ำ แต่เสี่ยวเฮยดูเหมือนจะพูดอย่างไม่มั่นใจ ค่ายกลระฆังทองแดงของนางดูแปลกๆหน่อยนะ มันไม่ดูเหมือนของธรรมดาธรรมดาหรอก สิ่งนั้นคล้ายกับสิ่งประดิษฐ์ทำลายโลกในตำนาน ย่าไห่ถังกล่าวว่า เมื่อระฆังดังขึ้น โลกจะตกอยู่ในความโกลาหล หากระฆังดังขึ้นเก้าครั้ง เหล่าเทพจะล่มสลาย เมื่อระฆังดังขึ้นเก้าสิบเก้าครั้ง โลกจะถูกทำลายล้าง ในยุคเฮเดียน มีชนชั้นสูงผู้มีอำนาจในการปราบปรามสวรรค์ เขาถือระฆังสำริดชุดหนึ่ง และบรรเลงเพลงที่ทำลายล้างโลก ซึ่งทำลายโลกมหึมาอันเป็นนิรันดร์มาช้านาน แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่านั่นเป็นความจริงหรือไม่ แต่ตำนานของระฆังวันสิ้นโลกก็ได้รับการถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ค่ายกลระฆังทองแดงของนางไม่ควรเป็นอาวุธวันสิ้นโลกในตำนาน การจะทำลายโลกระดับสูงอันเป็นนิรันดร์ได้นั้น ค่ายกลระฆังทองแดงนั้นถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน มันควรจะเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆในบันทึกสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ของไท่ไป อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินสามารถทำลายมุมมองของค่ายกลที่สร้างขึ้นจากระฆังทองแดงได้และช่วยซิงหลัวและคนอื่นๆจากนี้เราสามารถอนุมานได้หรือไม่ว่า ค่ายกลของไปชิงเอ๋อนั้นไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ เซียวเฮยกำกรงเล็บแน่นและยิ้มกว้างพร้อมพูดว่า ซิเว่ยหลิงเซียนประมาทเกินไปเขาถูกแม่มดไปดักเอาไว้ในค่ายกลและถูกกำหนดให้พ่ายแพ้ตอนนี้ถึงคราวของเราแล้วที่จะลงมือหลังจากที่เราปราบปรามแม่มดไปไปได้แล้วระฆังทองแดงก็เอามาให้ข้าปล่อยให้พวกเขาเอาเข็มทิศเทนโชไปและคนคนนั้นจะต้องเป็นของเจ้า จางลั่วเฉินเพราะเจ้าต้องชอบมันแน่ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มต่อสู้พวกเขาก็เริ่มแบ่งสิ่งของที่ได้มาแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ซิเว่ยหลิงเซียนเริ่มต่อสู้กับไปชิงเอ๋อก่อนถ้าเราโจมตีระหว่างทางเขาจะโทษเราที่เข้ามายุ่ง จางลั่วเฉินกล่าว เสี่ยวฮุยขมวดคิ้วและพูดว่า นิสัยของซิเว่ยหลิงเซียนเป็นแบบนี้จริงๆตอนที่เขาถูกจักรพรรดิหญิงทุบตีมีคนเข้ามาช่วยเขาแต่กลับโดนเขาต่อยในขณะที่เขาอ้างว่าเขาสามารถยืนขึ้นได้ด้วยตัวเอง เขาแค่แสร้งทำเป็นแข็งแกร่งแทนที่จะลุกขึ้นข้าไม่รู้ว่าเขานอนอยู่บนพื้นมานานแค่ไหนแล้ว หลังจากมองดูมันสักพักเสี่ยวเฮยก็จ้องไปที่ระฆังทองแดงหกสิบห้าใบดวงตาของเขากรอกไปมาอย่างรวดเร็วและเขาก็รู้สึกวิตกกังวลอย่างมาก แม่มดไปเป็นปรมาจารย์ค่ายกลขั้นสูงแล้ว เมื่อเจ้าติดอยู่ในค่ายกลของนางแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลุดออกมาจากมันได้มีเพียงการโจมตีจากภายนอกเท่านั้นที่เราจะสามารถทำลายค่ายกลได้หากเราไม่จัดการตอนนี้ซิเว่ยหลิงเซียนจะถูกกลั่นจนตายในค่ายกลเราควรทำยังไงดี รออีกสักหน่อย จางลั่วเฉินกล่าว ค่ายกลของนางทรงพลังจริงๆ แทบไม่มีใครภายใต้ขั้นเทพสามารถทำลายมันจากภายในได้ อย่างไรก็ตามการควบคุมค่ายกลขนาดใหญ่เพียงลำพังจะต้องใช้พลังสมาธิและพลังปราณเซียนจำนวนมากเมื่อนางอ่อนแอลงจากการต่อสู้ อย่างต่อเนื่องของเสวี่ยหลิงเซียนก็ถึงเวลาตอบโต้กลับแล้ว อีกในหนึ่งเรามาดูกันว่าไปชิงเอ๋อสามารถฆ่าเสวี่ยหลิงเซียนในสนามรบได้หรือไม่ก่อนที่พลังสมาธิของนางและปราณเซียนจะหมดลง จางลั่วเฉินกล่าว ย่าไหถังกล่าวว่า นางไม่จำเป็นต้องเหนื่อยล้าตราบใดที่นางอ่อนแอลงในระดับหนึ่ง นางจะไม่สามารถควบคุมการทำงานของค่ายกลได้ต่อไป ย่าไหถังจ้องมองไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่งในอวกาศที่ว่างเปล่าอย่างไม่รู้ตัวราวกับว่านางสัมผัสได้ถึงบางอย่าง เมื่อล้อมรอบด้วยระฆังสำริดหกสิบห้าใบ เสวี่ยหลิงเซียนก็ถูกกดขี่อย่างหนักในค่ายกล เสียงสะท้อนแผ่นดินอันดังสนั่นโจมตีร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง กระบี่หินในมือของเขาซึ่งก็คือเคล็ดกระบี่ไร้อักษรได้เปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็วให้มีขนาดเท่ากับยอดเขาด้วยอักษรสีทองหนาแน่นปรากฏขึ้นทั่วกระบี่หลังจากนั้นตัวอักษรสีทองก็หลุดออกไปและกลายเป็นกระบี่สีทองขนาดเล็กก่อตัวเป็นเขตแดนกระบี่ที่ไม่อาจฝ่าฟันได้และต้านทานค่ายกล เคล็ดกระบี่และอักษรไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ แต่มีความลึกลับบางอย่างที่แม้กระทั่งสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ มันเป็นทั้งหนังสือและกระบี่ มันเป็นต้นกำเนิดของวิชากระบี่ในโลกคุนหลุนและมีอิทธิพลในโลกระดับสูงจำนวนมากนับไม่ถ้วน จางลั่วเฉินถอนหายใจในใจ แม้ว่าซิเวียหลิงเซียนจะไม่เคยเข้าสู่ความเป็นเทพแต่เขาก็ยังเรียกได้ว่าเป็นบุคคลในความทุกข์ยากหยุนหุ้ย หลังจากบรรลุความเป็นเทพแล้วประสบการณ์และความเข้าใจของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าบุคคลระดับหยุนหุ้ยใดๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถสังหารอดีต ผู้สืบทอดหญิงแห่งพระราชวังเทพโชคตาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หลังจากตกลงไปในค่ายกลเสียงสะท้อนสวรรค์ซิงหลัวก็ไม่มีทางสู้กลับเขาทำได้เพียงเลือกที่จะระเบิดต้นกำเนิดเสียงของตนเองและหวังว่าจะทำลายล้างซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามซิเวหลิงเซียนผู้ใช้เคล็ดกระบี่ไร้อักษรสามารถใช้มันต่อสู้กับค่ายกลเสียงสะท้อนสวรรค์ได้ ความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นชัดเจน แน่นอนว่าเคล็ดกระบี่ไร้อักษรยังแข็งแกร่งกว่ากระบี่ลางร้ายและหน้ากากผีศักดิ์สิทธิ์ด้วย ย่าไหถังกล่าวว่า ลั่วเฉินมาหาข้าหน่อยถ้าเกิดอะไรขึ้นในภายหลังเจ้าต้องไม่โดดเด่นปล่อยให้ย่าจัดการทุกอย่างเอง ทำไมท่านย่าถึงเคร่งขรึมจัง จางลั่วเฉินรู้สึกดึงดูดใจกับทักษะที่แสดงให้เห็นในการต่อสู้ระหว่างซิเว่หลิงเซียนและไปชิงเอ๋อในขณะนี้เขาติดตามสายตาของย่าไหถังและมองเข้าไปในความว่างเปล่าที่ไม่มีสิ้นสุด แต่เขาไม่ได้สังเกตเห็นอะไรเลยความว่างเปล่านั้นสงบเงียบสนิท มีบางอย่างผิดปกติ หัวใจแห่งความจริงของจางลั่วเฉินมีลางสังหรณ์ไม่ดีมีอันตรายมากมายแฝงอยู่ในความว่างเปล่าเหมือนกับการจ้องมองลงไปในเหวลึกและถูกจ้องมองกลับโดยไม่มีทางหนี หลังของจางลั่วเฉินเปียกไปด้วยเหงื่อเย็นเขารีบละสายตาและส่งเสียงต่อของเขาไปยังย่าไหถัง มีคนซ่อนตัวอยู่ในความมืดข้าไม่รู้ว่าเป็นศัตรูหรือมิตร ต้องเป็นศัตรูแน่ๆ ถ้าเป็นมิตรก็คงแสดงตัวออกมาแล้ว ท่านย่าไหถังตอบ จางลั่วเฉินกล่าวว่าต้องเป็นชนชั้นสูงแน่ๆเลยไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่มันจะซ่อนตัวจากความรู้สึกของข้าได้ ไม่ต้องเดาหรอกมันคือเทพ มีไอพลังเน่าๆเย็นๆอยู่รอบๆมันแสดงว่าต้องเป็นเทพจากนรกแน่นอน พลังสมาธิของย่าไหถังแข็งแกร่งกว่าของจางลั่วเฉินมากดังนั้นการรับรู้ของนางจึงแข็งแกร่งกว่าโดยธรรมชาติ นี่มันแย่แล้ว ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีนัก หัวใจของจางลั่วเฉินจมลง หากเทพจากสารนรกรู้ว่าเขามีความใกล้ชิดกับผู้ฝึกฝนของโลกคุนหลุนก็เหมือนกับว่าเขาโดนจับได้คาหนังคาเขา ใครจะคิดว่าไปชิงเอ๋อได้ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมากมายจนกระทั่งเทพเจ้าเองก็ถูกยั่วยุเช่นกัน ย่ายถังกล่าวว่าเนื่องจากข้าสัมผัสได้นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่เทพที่แท้จริงแต่เป็นเทพเทียม เขาไม่ได้โจมตีทันทีซึ่งหมายความว่าเขากำลังรอให้ไปชิงเอ๋อและเสวียหลิงเซียนทำให้กันและกันหมดแรง จะดีที่สุดถ้าทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในคราวเดียว จางลั่วเฉินเคยเห็นการโจมตีของเทพเจ้าเทียมมันแข็งแกร่งเป็นพิเศษและไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกฝนระดับเซียนจะสู้ได้ ไม่ใช่ว่าผู้ฝึกฝนทุกคนจะเป็นจักรพรรดิหญิงเชียนกูที่สามารถฆ่าเทพเจ้าได้ในระดับเซียนคนที่นางฆ่าก็คือเทพเจ้าเทียมนั่นเองเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ฝึกฝนทั่วไปจะฆ่าเทพที่แท้จริงได้ในระดับเซียน แม้แต่เทพที่แท้จริงที่อ่อนแอที่สุดก็ยังแข็งแกร่งกว่าเทพเทียมอย่างน้อยสิบเท่า ในระดับเซียนมีเพียงตัวแทนของหยวนหุยเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับตัวตัวของเทพเจ้าเทียมได้แน่นอนว่าพวกเขาทำได้แค่ต่อสู้และแลกหมัดกันเท่านั้น พวกเขาจะต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดหากต้องเผชิญหน้ากับเทพเจ้าเทียมในสนามรบจริงๆ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าแม้แต่ตัวแทนของความทุกข์ยากหยวนหุยซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับดวงดาวก็ไม่สามารถระเบิดพลังนั้นออกมาได้อย่างต่อเนื่องได้ร่างกายอันทรงพลังของพวกเขาไม่สามารถต้านทานพลังที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ หากสู้กันนานๆคงตายแน่ มีเพียงกายทิพย์ของเทพเจ้าเทียมเท่านั้นที่สามารถต้านทานมันได้ นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างในความแข็งแกร่งระหว่างเทพเทียมด้วย หากพวกเขาเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งในหมู่เทพเจ้าเทียมแม้แต่เสวียเจียฮวงเทียนและจักรพรรดิหญิงเชียนกู่ก็ยังเลือกที่จะล่าถอย เหล่าชนชั้นสูงทำให้บรรดาเทพเจ้าเทียมสามารถต่อสู้กับเทพเจ้าเทียมได้หลายองค์ เหมือนกับว่ามนุษย์ที่มีพลังใกล้เคียงกันสามารถต่อสู้กับผู้อื่นได้หลายคนหรือแม้กระทั่งสิบคนหลังจากที่พวกเขาเชี่ยวชาญวิชาการต่อสู้แล้ว เมื่อเทพเจ้าเทียมเคลื่อนไหวแล้วลั่วเฉินจงออกจากพื้นที่ว่างเปล่าทันทีวิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง ย่าไหถังกล่าวด้วยความกังวล จางลั่วเฉินถามว่ามีวิธีฆ่าเทพเจ้าเทียมไหม ย่าไหถังตกใจนางไม่คิดว่าจางลั่วเฉินจะมีความคิดบ้าๆแบบนี้และพูดว่าเทพเจ้าเทียมไม่คุ้มที่จะเปรียบเทียบกับเทพเจ้าที่แท้จริง แต่สำหรับพวกเรามันแข็งแกร่งพอๆกับภูเขากู่เซินบางทีเสวี่ยหลิงเซียนเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับมันได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าเทพเจ้าเทียม จักรพรรดิหญิงเชียนกู่เคยฆ่าเทพเจ้าเทียมแล้วไม่ใช่เหรอจางลั่วเฉินถาม ย่าไหถังกล่าวว่า ปู่ของจักรพรรดิหญิงเชียนกู คือมหาปรมาจารย์เซียนและสร้างค่ายกลขั้นสูงสุด เขามีไพ่เด็ดมากมาย ใครในโลกจะแข่งขันกับเขาได้ ถึงอย่างนั้นจักรพรรดิหญิงเชียนกูก็ฆ่าเทพเจ้าเทียมได้ แต่ก็ได้สูญเสียกระบี่สวีคงของนางไป นอกจากนี้จักรพรรดิหญิงเชียนกูยังสามารถเอาชนะเสวียหลิงเซียนได้ในเจ็ดกระบวนท่า พลังการต่อสู้ของนางทรงพลังอย่างยิ่ง ใครในหมู่พวกเราที่สามารถเทียบเคียงได้ จางลั่วเฉินเงียบไป และคิดหนักถึงกับมาตรการรับมือเพื่อจัดการกับสถานการณ์นี้ เห็นได้ชัดว่าเข็มขัดเทพสงครามไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นเขาจะต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองใช่หรือไม่ ไม่ จะต้องมีวิธีอยู่ แม้ว่าจักรพรรดิหญิงเชียนกูจะแข็งแกร่ง แต่นางก็เป็นเพียงคนคนเดียว มันยากสำหรับนางที่จะต่อสู้เพียงลำพัง ไปชิงเอ๋อและเสวี่ยหลิงเซียนที่ยังคงต่อสู้กันอยู่ เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเหมือนเมื่อก่อน แทนที่จะทำเช่นนั้น พวกเขากลับนำหินเทพออกมาเพื่อกู้คืนปราณเซียนที่สูญเสียไปจำนวนมาก <laughs> เสียงหัวเราะอันน่าหดหู่ดังขึ้นมาจากภายในมิติว่างเปล่า เสียงหัวเราะนั้นดูเหมือนจะมาจากภายในจิตใจของพวกเขาโดยตรง เมฆแห่งความตายอันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นจากมิติว่างเปล่า และบินไปยังทิศทางของระฆังทองสำริดจำนวน หกสิบห้า ใบ ภายในก้อนเมฆมีร่างผอมแห้งยืนอยู่ สวมมงกุฎกระดูกสีขาวบนหัว และธงใหญ่สองผืนบนหลัง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและน่ากลัว และเขาก็ยิ้ม ข้ามาที่นี่เพื่อเอาคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงเท่านั้น ข้าไม่คาดคิดว่าจะพบมันโดยบังเอิญ ใครจะคิดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจากคฤหาสน์นักเวทจะมีพลังฝึกฝนและต่อสู้ได้ขนาดนี้ นอกจากนี้ใครจะคาดคิดว่าหลานชายของเทพสงครามอสุรหิตยังใกล้ชิดกับผู้ฝึกฝนของโลกกุหลุนมากขนาดนี้ ย่าไหถังส่งสัญญาณให้กับจางลั่วเฉินวิ่งหนีทันที จางลั่วเฉินไม่ได้วิ่งหนี แต่กลับแสดงความหาญกล้าอย่างเหลือเชื่อ และวิ่งเข้าหาเทพเจ้าเทียมพร้อมพูดว่า เทพเจ้าเทียมแห่งพระราชวังเทพแห่งความตาย โม่หยุนตวน ในฐานะเทพเจ้า เจ้าไม่กลัวว่าจะถูกฆ่าตายหรือ หากเจ้าเข้ามายุ่งกับโลกภายนอก เขาต้องการซื้อเวลาให้กับเสวี่ยหลิงเซียนและไปชิงเอ๋อเพื่อฟื้นฟูปราณเซียนของเขา ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดก็อยู่ในเรือลำเดียวกันแล้ว ไปชิงเอ๋อควรจะรู้ว่าผลที่ตามมาจะร้ายแรงแค่ไหน หากตัวตนของนางถูกเปิดเผย มีเพียงการร่วมมือของไปชิงเอ๋อเท่านั้นที่พวกเขาจะมีโอกาสสังหารเทพเจ้าได้ จางลั่วเฉิน เจ้าต่างหากที่ควรต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกฆ่า เมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินกำลังจะริเริ่มที่จะเดินหน้าต่อไป โม่หยุนตวนก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย เขาคิดในใจว่าศัตรูจะมีไพ่เด็ดอะไรอยู่ ทันใดนั้นเขาก็คิดถึงพยัคฆ์ฝังทองและรู้สึกไม่สบายใจ พยัคฆ์ฝังทองจะทรงพลังขนาดไหน ถึงได้ปล่อยให้มหาเซียนในขั้นพัฒนาการอย่างจางลั่วเฉินกล้าท้าทายเทพเจ้าได้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ